สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมช่องน้องแป้งเชียงตุงอยู่นะคะ วันนี้นำเสนอด้วยที่สถานที่โคกหนองนาของน้องแป้งค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ ก็วันนี้นะคะมีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะคะ เรานะคะก็ วางแผนอนาคต ติ้ง <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จุดตรงนี้นะคะ เรากำลังจะทำเป็นห้องครัวนะคะ ก็แบบห้องครัวมินิมอลมินิใจนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นประตูเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นภาพตรงนี้ประตูฟิวอันนี้จะเป็นกำแพงประมาณสักครึ่งหนึ่งกำแพงเหรอเขาเรียกว่าผนังบ้าน แล้วก็ทำครัวตรงนี้ แล้วก็มองเห็นวิว แล้วก็ลูกค้ามาจุดตรงนู้นโอ้มาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะอย่างเนี้ยประมาณนี้นะคะ <laughs> จินตนาการไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลานจอดรถด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะ เราก็จะค่อยๆปรับไปนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีทีมงาน3 คนนะคะ อันนี้จะเป็นดินขอ ที่เป็นกระท่อมที่บ้านหรือเปล่า มันหมดอายุแล้วนะคะ ก็ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็เอามาเทแล้วก็อาจจะแบบ ปรับหน้าดินให้มันไม่แฉะในช่วงเวลาหน้าฝนนะคะ นี่ค่ะ อันเนี้ยมันใหม่ มันมีความทนทานได้ถึง 100 ปีนะคะ ทุกคน เพราะว่าทุกคนเคยเห็นบ้านเก่าในเชียงตุงไหมคะ แต่ละหลังนะคะ เขาก็จะสร้างด้วยหลังคาดินขอนะคะ แล้วก็เสาไม้นะคะ ที่ทนทานแข็งแรงมากๆนะคะ ค่ะ ก็ เห็นบ้านน้อย อาจจะกลายเป็นอะไรไปในอนาคตทุกคนต้องรอติดตามชมไปเรื่อยๆ น้องแป้งเชียงตุงเดอะซีรีส์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเสา อีกหนึ่งเสากำแพงมาอย่างนี้ปุ๊บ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  แล้วก็ จะเป็นห้องน้ำมินิมอลประมาณ เล็กๆสำหรับห้องน้ำสาธารณะ ใครผ่านไปผ่านมา หรือว่าคนแถวนี้จะไปนาอย่างเงี้ยแบบ อยากทำธุระส่วนตัวปุ๊บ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 จุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นถนนมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัดไปตรงนี้ค่ะ ฟุ่มไปป่ากล้วยของเรา <laughs> ถนนไปไหนไม่ใช่ค่ะ ถนนไปป่ากล้วย ส่วนของเราข้างบนนี้เรานะคะ จะมาปรับเป็นสวนผลไม้ทั้งหมดฟิ้วเห็นภาพติ้งยังไม่มีค่ะ <laughs> อนาคตนะคะไม่แน่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกกล้วยหรือเป็นป่าอะไรก็แล้วนะคะ ป่าอเมซอนว่ากันไปนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำสาธารณะ พอเข้ามาจุดตรงนี้ปุ๊บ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 จุดตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวแบบมี อ่างอาบน้ำแบบอเมซอน <laughs> ไม่ใช่ ค่ะ นี่ค่ะ1เสา2เสา3เสา4เสาแล้วอันนั้นไม่ใช่อันนี้คุณน้าเสาอีกเสาหนึ่ง <laughs> <laughs> 5 เสา นะคะ ไม่ใช่อานัท เขามี4 เสาแต่เรามี5 เสาค่ะ <laughs> นี่ค่ะเวลาทำนาทำงานช่วงนี้นะคะแดดอ่อนๆนะคะแต่ก็ ร่มนี้นะคะยังใช้งานได้อยู่เลย MBT เนี่ยไม่ได้โฆษณานะคะเนี่ย MBT เนี่ย สัญญาณเครือข่ายของประเทศพม่านะคะ แล้วอันนี้ห้องน้ำส่วนตัวเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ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 เข้าไป ทำธุระตรงนี้แล้วก็อาบน้ำ ฝั่งนู้นแล้วก็ซักผ้าซักอะไรได้นะคะและอันนี้ค่ะคุณลุงก็บอกเราว่าจุดตรงนี้จะเป็น ล้างจานฟุบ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  ตรงนี้นะคะ พอล้างจานจุดตรงนี้เราก็เสร็จอะไร ให้น้องปลาตรงนี้ชู่นี่ค่ะ โอเคแล้วก็พอตรงนี้เป็น ซิงค์ล้างจานใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะแล้วก็เป็นประตูออกฟุบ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 ตรงนี้จะเป็นประตูค่ะ ประตูนะคะ โอเคตรงนี้ก็เป็นประตูหลังบ้านอย่างนี้นะคะก็จะมีแปลงผักเล็กน้อยผักอะไรผักชีผักหอม แล้วก็มีต้นกล้วยเพื่อความร่มรื่นให้กับ เจ้าของแทม นะคะมีผักไผ่ผักหอมเปเอาไว้ใส่ลาบได้นะคะที่นี่นะคะคุณนายนะคะเวลามานะคะก็จะไม่หยุดนิ่งหยุดยั้งนะคะก็ปลูกผักไว้นี่ค่ะก็เราได้กินแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะคะผักไผ่ลาบกินลาบนะคะ นี่ลักชู รักเธอไม่ใช่ลักชูใช่ ต้นมะม่วงออกตรงนี้อีกแล้วเวลากินอะไรจุดตรงนี้ใช่ไหมคะฟุบ ขึ้นมาข้างบนเป็นร้านกาแฟค่ะนี่ค่ะ ตึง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 มาจิบกาแฟหรือว่าจิบชาข้างบนก็ได้นะคะ ตึงตึงตึง ว้าว สวยงาม ขึ้นมาไหมคะ จริงๆคือคิดว่าเราอาจจะทำเป็นห้องตักอากาศอยู่ข้างบนนี้ไหมอย่างเนี้ยกำลังคิดอยู่เลยนะคะว่าอาจจะไม่แน่นะคะน้องแป้งเดอะซีรีส์อ่ะ ไม่มีแผนอะไรที่มันตายตัวนะคะทุกคน <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเราทำห้องตักอากาศจุดตรงนี้ใช่ไหมคะเราเปิดหน้าต่างมาฟุบโอ้ หนองนาโอ้ บรรยากาศสวยงามโหสดชื่นมากนะคะอย่างนี้นะคะพอเราเปิดฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นภูเขาและถนนทางลัดก่อนหน้า EP นี้ที่เราไปถ่ายมาไปขับรถเล่นนั่นเองนะคะฟุบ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 ลงไปค่ะ ตึงตึงตึง ลงมาแล้ว อันนี้ก็ อาจจะเอาโต๊ะสวยๆหรืออะไรมาวางนะคะฟุบฟุบฟุบแล้วก็พอออกมาตรงนี้นะคะเอาอะไรมาวางตกแต่งไฟสวยๆนะคะ แล้วก็เห็นหนองปลาของเราสามารถฟิชชิ่งได้ค่ะตกปลาปิ้ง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  โอเควันนี้เป็นภาพในจินตนาการของน้องแป้งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมูเลยนะคะ นี่ค่ะต้นตะไคร้นะคะถ้าหากว่าใครอยากกินปลาเผาปลาย่างปลาจี่ไม่ต้องกลัวมันจะคาวนะคะนี่เลยค่ะเรามีตะไคร้เต็มสวนเลยนะคะ จะบอกว่าต้นมะพร้าวของเราก็จะมีคนมาดูแลแล้วนะคะเดี๋ยวมันก็จะโตแล้วนะคะอันนี้จะเป็นต้นสมุนไพรนะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ที่เป็นไม้เนี่ย และถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะคะพี่น้องชาวเชียงตุงเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะเป็นความเชื่อใช่ไหมคะที่เขาไปวัดไปอะไรไปบูชาที่ตามต้นโพอะไรเงี้ยเป็นคู่เป็นคู่เอามาแบบทำสวยๆนะคะ นี่ค่ะมาดูน้องหมู มาล็อกใหม่รอบนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เสร็จนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยได้เป็นอาหารปลาได้นะคะมีประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ น้องหมูหลับอยู่น้องหมูหลับ จูจู โอ้โหโตมากเลยเพิ่งเอามาได้ไม่เกิน10 วันเองเนาะ เป็นสีเป็นสีนะคะ ก่อนหน้านี้ที่หมูตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็ แยกออกไปแล้วนะคะตอนนี้ น้องหมูมาใหม่ โอ้โห นอนเป็นตุยเลยอุ้ยอุ้ย ห้องหมูของน้องแป้งนะคะก็สะอาดสะอ้านมากเรานะคะมีน้ำที่เราอาบให้น้องหมูและน้ำที่เราให้น้องหมูกินเนี่ยไม่ใช่น้ำในหนองนะคะเป็นน้ำบ่อที่สะอาดและใสมากนะคะนี่ค่ะเราก็จะปั๊มมาจากจุดตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บน้ำเพื่อให้น้องหมูได้ กินน้ำสะอาดนั่นเองนะคะ เวลาอาบก็จะเอาน้ำสะอาดอาบให้น้องหมูนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ จูๆอันนี้โตมากเลยโอ้โห ตูมีนมด้วย หมูมีนมจูจู อุ๊ย แอบจับนมหมู จูจู โอเคพอมาจุดตรงนี้แล้วนะคะก็จะเห็นฟาร์มหมูของน้องแป้งนะคะเดี๋ยว พอถัดมาจุดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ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 
เราจะทำฟาร์มไก่
จุดตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่นะคะที่แบบ เรานะคะก็จะ
จะกั้น
ฮะ
เราจะกั้นสองข้างแล้วก็ให้ไก่กินหญ้ากิน
โอเคก็จะกั้นแบบ ให้มีฟาร์มน้องไก่อยู่จุดตรงนี้นะคะเพราะว่าทำไมเราถึงมาทำจุดตรงนี้มันไกลที่คนอยู่นะคะและมันก็คิดว่าเหมาะสมกับที่นี่แล้ว
มีคลองน้ำกับมีหนองดับกลิ่น
ขวามือก็จะมี คลองน้ำซ้ายมือของเราก็จะมีหนองน้ำนะคะ
มันจะดับกลิ่น
โอเคไป ใส่แว่นตานิดหน่อย ช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงของ
อากาศยังหนาวอยู่
บ้านน้องแป้งนะคะ ดูเสื้
ยังหนาวอยู่เลย
อไหมพรมนะคะ ยังต้องใส่อยู่เลย จุดตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรพื้นที่มันก็จะว่างเปล่าและมันต้นหญ้ามันก็จะขึ้นและเรานี่นะคะต้องใช้เครื่องตัดหญ้าและเติมน้ำมันอีกแล้วก็มาตัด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 นะคะนี่ก็ต้นโพที่มีไว้ ตั้งแต่ไหนแล้วนะคะนี่คู่ไม่ใช่คู่บ้านคู่เมืองนะต้นโพที่คู่หนองนา สาธุสาธุจุดตรงนี้แหละค่ะตอนนี้ ประมาณ60 ล้านวิวแล้วนะคะที่น้องแป้งลงสระ โอเคนี่ก็จะเป็น โอเคเดี๋ยวขออธิบายที่ทุกคนได้ยินเสียงจุดตรงนี้นะคะเพราะว่าที่นี่นะคะ ที่เขาตีระฆังเนี่ยมันจะเป็นช่วง3 โมงใช่ไหมคะเขาจะตี3 ทีถ้า4 โมงเนี้ย ก็ติ้ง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 4 ทีนะคะถ้า1 โมงเขาก็จะแบบ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงอย่างเนี้ยเขาจะตีตลอดเลยนะคะเพื่อให้คนในชุมชนได้รู้ว่านาฬิกาไปเท่าไหร่แล้วนะคะ นี่คุณลุงมาปรับให้เนี่ย เยี่ยมมาก จุดตรงนี้เราก็ได้ทำขั้นบันไดขึ้นบนหนองนะคะแต่ว่าไม่มีใครมาเดินเลย ก่อนหน้านี้ที่เรามาบ่อยๆเราก็จะมาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอยู่แถวๆนี้เยอะมากเลยตึ้ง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  นี่ก็จะมีคลองน้ำไหลตลอดแม่น้ำแม่น้ำแหละมันเป็นแม่น้ำ อันนี้นะคะบ้านหลังนี้เราก็จะให้ทีมงานของเรามาอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็มีห้องครัวตรงนี้แล้วก็มีชานอยู่ตรงนี้นี่ค่ะอันนี้ก็จริงๆแล้วมันสวยนะมันเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยดูดิ พื้นเนี่ยมันหนาแน่นมาก แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่ค่ะถ้าแม่น้ำไหลนะคะก็จะปลูกกระเทียมปลูกอะไรไว้ข้างๆแล้วก็เพื่อที่ให้แบบ รดน้ำได้ง่ายนะคะ <coughs> และอนาคตนะคะก็ขวามือของเรา เราจะมาปรับให้มันเป็นหนองน้ำ จะเลี้ยงปลาอะไรก็ว่ากันไปต้องรอดูคลิปต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็ พอต้นมะพร้าวโตขึ้นมาใช่ไหมคะจะมีแม่น้ำอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่างเก็บน้ำแหละไม่ใช่แม่น้ำอ่างเก็บน้ำนะคะก็จะสวยงามมากๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็รอให้ พื้นที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรรอให้สถานการณ์ไม่ใช่ รอให้
ดินมันแห้ง
รอให้อากาศมันแบบมันแห้งแล้วเขาเอารถไถเข้าได้นะคะ
ดินมันแห้ง ลง
ใช่ค่ะก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างๆก็จะสวยมากนะคะวันนี้นะคะเป็นคลิปที่น้องแป้งมาอัปเดตโคกหนองนา ในภาพจินตนาการและเล่าบอกว่าเผื่อเป็นแนวทางของใครอาจจะไปปรับพื้นที่เล็กน้อยของตัวเองหรือไม่ก็อาจจะแบบดูเป็นแนวทางยังไงนะคะทุกคน มันร้อนมากจะรดน้ำในช่วงตอนนี้เลยเหรอ ใส่แว่นตาแล้วรดน้ำได้ไหมคะ แสงมันจ้ามากเลย อันนี้ค่ะกระเทียมนี้ก็ปลูกไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะเขาเรียกว่าเกษตรพอเพียงค่ะ นี่ค่ะอุ้ยเครื่องบินขึ้นเลย มีหลายคนถามมาบอกว่าเชียงตุงปลอดภัยไหม มีสถานการณ์ยังไงบ้างจะบอกก่อนเลยว่าเชียงตุงนะคะอยู่ในรัฐฉานตะวันออกที่ติดชายแดนประเทศไทยภาคเหนือนั่นเองนะคะไม่มีเหตุการณ์ใดๆนะคะเป็นเมืองที่ติดชายแดนและพี่น้องไทยเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวได้แบบสบายมากล่าสุดนะคะน้องแป้งนะคะทำกิจกรรม กิจการ ทัวร์ท่องเที่ยวเมืองเชียงตุงด้วยนะคะหากท่านใดสนใจนะคะก็ สอบถามรายละเอียดหรือ add ไลน์หรือสอบถามมาทุกช่องทางแพลตฟอร์มของน้องแป้งได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ รดน้ำค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้แดดมันอ่อนค่อยรดได้ไหมคะ โอเค โอเคได้ไหมคะวันนี้ เดินขึ้นไปบนน้ำบ่อไหมคะ น้ำบ่อนี้เราก็ได้สร้างไว้แล้ว เดี๋ยว4 โมงเราก็ต้องให้อาหารน้องหมูนะคะ นี่ค่ะน้ำบ่อสะอาดใสมาก โอเคไหมคะ เดินขึ้นไปไหมคะจุดตรงนี้เราอาจจะปรับแล้วก็มาจอดรถก็ได้ คุณลุงก็จะมาดูแลตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้านะคะสับปะรดก็มี โอ้ลูกไหนหรือเปล่าหรือว่าอะไร พื้นที่เนี่ยถ้าหากว่าเราขยันนะคะ
ลำไย ลำไย
เอาลำไยเหรอ เราสามารถปลูกอะไรได้หมดเลยขอแค่มีดินนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเรามีดินเราขุดแล้วน้ำยังออกมาอีกนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นต้นถั่วนี่ เพราะว่าคุณแม่นะคะทำถั่วเน่าอยู่ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มาดูแลจุดตรงนี้ นี่ดินที่นางแปลงขุด <laughs> แค่นี้แหละไม่ได้ออกอะไรออกแต่ต้นหญ้า
นี่ลำไยต้นโตมากนะ
อันนี้เหรอคุณลุงมาปลูกใช่ไหม
ลำไย
ลำไยไหทองคำ โอ้โหดูกล้วยหักคออ่ะเขาบอกว่านี่กล้วยหักคอ กล้วยเรามันเยอะมากไง ข้างในตอนนี้ก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องทำงานอยู่ ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไร ยังไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าลงตัวเมื่อไหร่ก็น้องแป้งนะคะ พร้อมเปิดแบบระเบิดเลย บุ้มบุ้มบุ้มเลยนะคะ ก็ยินดีมากๆ ใครที่ถามกันเข้ามาเยอะๆ พร้อมที่จะรับทุกท่านแล้วนะคะ ทุกคนมาท่องเที่ยวกันได้นะคะโคกหนองนาน้องแป้งเชียงตุงนะคะ